ครั้นแล้วพระองค์ทรงเดชเกตโลกา พุทธลีลาเสด็จหมายมุ่งต่อทันที พระหมู่สงฆ์ทรงศีลวิสุทธิอินทรีย์ ข้ามแม่น้ำหิรัญญาวดีคงคา บรรลุถึงซึ่งสาลวะโนทยาน ของราชันมัลลากุสินารา ใต้ต้นนางรังทั้งคู่ยืนอยู่งามตา ตรัสสั่งพระอานนท์ว่าให้ทำสะอาดปัดกวาดให้ดี ภายใต้ต้นรังนั้นมีมันจะอาจ เป็นที่วาสยาตมันลากษัตริย์เมืองนี้